สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับ ของ คำมอส ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องเก๋งของรถแมคโครครับ มาเฮ็ดงานในช่วงที่ว่างครับพี่น้อง ช่วงที่ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายในฤดูกาลนี้นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ ก็เลยเฮ็ดให้มีงาน บอกง่ายๆว่าเป็นงานเก็บเนาะพี่น้องเนาะเหลือเหลืองานเก็บครับ มันก็เลยเฮ็ดให้งานนี่ห่างในจักหน่อย ก็ช่วงจังหวะเวลาที่มันว่างนั่นแหละครับ ที่มันว่างที่มันห่างนี่แหละผมก็ ก็เลยได้มาทำงาน ขับรถแมคโคร ไปพักพวกกันนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้อง นี่นะครับ แมคโครหลายตัวอยู่ ที่เฮ็ดงานนำกัน อ่าถ้ารับ ขี่ตมขี่เล่นขี่ตมครับ รถดำเพิ่นก็สิมาทิ่มนี่ล่ะโอ้ยเอาอันที่กันขี้ตมไว้ก่อนมันสิกระเด็นใส่หน้า เพิ่นมาทิ่มจังซี่ล่ะ แล้ววันนี้ผมก็ค่อยตัก ตักส่งต่อครับตักส่งต่อ ว่าต้องเฮ็ดหม้องยืนรถแมคโครให้ได้นำนะครับ ท่ายืนของแมคโครนี่ก็สำคัญกับการทำงาน ต้องยืนให้เที่ยงยืนให้ตรงนะครับแต่ทำงานเอียงได้อยู่ดอกว่า แต่ว่าถ้าจะให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ ทำรถ แมคโครให้ยืนในท่าตรงนะครับ ตักขี้เล่นที่ว่ารถดำเพิ่นเอามาทิ่ม ผมก็สิตักแล้วก็โยนต่อไป โยนต่อส่งต่อไป ให้มีพื้นที่กว้างนะครับมันก็สิไหลไปพูดนะครับขี้โคลนมันจะไหลไป แล้วก็ส่งต่อไป งานรถแมคโครนี่เป็นงานที่ผมถนัดที่สุดเป็นอาชีพที่สุจริตอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้พอสมควรนะครับไม่ใช่พอสมควรอย่างมากเลยนะครับ เงินเดือน สามหมื่น บาทต่อเดือนนี่ กับการขับรถแมคโครนี่แหละฝีมือนะพี่น้อง ต้องเป็นคนมีฝีมือนะครับในการขับรถแมคโครถึงจะได้หลัก สามหมื่น นะครับ เนี่ยรถก็มาทิ่มเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะค่อยรับเพิ่น โอ้โห โอ้ย ผมใส่รถกระเด็นใส่รถวอยแม่ข่อยเอ้ย มันไหลไปเรื่อยๆ ฟังพูดก็มีเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นว่ารถแมคโครสีเหลืองๆอยู่ฝั่งพุ่นอีก สามตัว แล้วก็ฟังทั้งผมเฮ็ดนี่ก็มีอยู่ เอ่อห้าตัวนะครับ รถแมคโครมีอยู่ห้าตัวห้าคัน แมคโครนี่ก็คือสร้างนี่แหละ ผม หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ คำมอดคือไปขับรถแมคโครเป็น มันเป็นอาชีพเก่าผมตัว ผมขับมาตั้งแต่อายุน้อยๆตั้งแต่สิบสี่ สิบห้าปี ผมก็เริ่มไปอยู่ไปเรียนรู้ นะครับ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่มันมีปูมีปลา ผมก็มีอ่า ครูของผมคือกันที่เพิ่นฝึกเพิ่นสอนมาครับ จั่งได้เป็นงานเป็นการ โอ้ย พอดีผมก้าวเข้ามาสู่ถนนบันเทิงครับ ก็เลยได้ เหินห่างมา ผมยึดเป็นอาชีพเลยเด้ งานรถแมคโครนี่ผมยึดเป็นอาชีพนะครับ แต่ว่างานร้องเพลงนี่ผมบอกเลยว่าเอาความมั่นคงไม่ได้ ดังก็ดีไป อยู่โลดแล่นในถนนบันเทิงอย่างยาวนาน แต่ก็บ่แน่นอน มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องหมดไปครับ แต่ว่าถ้างานรถแมคโครนี่จะห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบปี ถ้าคุณมีแรงทำ ยังทำได้ตลอด ถ้าคุณยังมีไฟ ถ้าคุณไม่เหนื่อยไม่ล้า เอ่อ สติสัมปชัญญะทุกอย่าง ยังครบถ้วนนี่ สามารถเฮ็ดได้ครับ แม้นสิหกสิบปีเจ็ดสิบปีก็ยังขับได้ แต่ว่างานร้องเพลงเนี่ย คันห้าสิบปีไปแล้วเริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มจะบ่ บ่แม่นละ นะครับเพราะงั้นอาชีพร้องเพลงคือเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน ผมขับรถแมคโครนี่ ถ้าเฉลี่ยของผมแล้วก็เดือนละสามหมื่น นะครับ ก็ตกวันละ ตกวันละหนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้คือค่อนข้างจะฝีมือนะครับ ผมทำได้ทุกอย่าง ล้มตึกรื้อตึก ตึกเป็นหลังผมก็ล้มมาแล้ว นะถนนหนทางในแต่ละที่นี่ก็ไป ร่วมไปสร้างไปทำกับ หลายๆบริษัทหลายๆคน ว่าไงนาย
เดี๋ยวหล่นนะครับเดี๋ยวไปให้พี่เบียร์
ดีเด็กหน่อยมาเอาอันอะไรไปให้อีกคันหนึ่งครับ ก็เลยต้องหยุดรถ มันไปละ ขับรถแมคโครนี่หนึ่งสติ ต้อง เต็มร้อยครับสปิริตในการทำงานนะฮะร่างกายต้องเพียบพร้อม หูตาต้องดี ไหวพริบปฏิภาณต้องเลิศ นะครับ ทำงานบ่แม่นว่าขุดอย่างเดียวเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเอาแต่ขุดอย่างเดียวแล้วก็ทำคือคนเฮาเนี่ยขับรถแมคโครเป็นเนี่ยมันบ่ยากดอกมือเดียวก็เป็น แต่ถ้า เป็นแล้วไม่เป็นงานก็บ่ได้เกิดประโยชน์ปานใด ต้องทำงานออกต้องเอ้ยต้องทำงานเป็นต้องเบิ่งงานออกว่าสิเฮ็ดไปจั่งใดสิทำจั่งใด ใช้สมองครับ สมัยตะกี้เป็นรถใหม่ๆนี่ผมนี่ปวดหัวเพราะว่า ลูกพี่ก็บ่อยู่ปล่อยให้ลูกน้องแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาเราไม่ได้เก่งเหมือนลูกพี่ นะฮะคือเทคนิคในการสอนของลูกพี่นั่นแหละอ่าลูกพี่อาจจะคิดว่า เอ๊ะกูลองลองทิมปะแก้ปัญหาได้บ่จุดนี้มองนี่นะครับพี่น้องครับนั่นแหละฮะ เป็นกุศโลบายของ ลูกพี่เพิ่นแต่เพิ่นมองไว้แล้วล่ะว่าบ่อันตราย เพิ่นจะมองว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีฉันล่ะ คุณจะอยู่ได้ไหมคุณจะแก้ปัญหาตัวเองได้ไหมนะครับนั่นคือกุศโลบายของ ผู้เสี่ยมสอนมานะครับแต่เราก็สามารถฝ่าฟัน อุปสรรคเหล่านั้นได้ก็คือบางเทื่อนี่ขับรถแมคโครไป ไปบ่เปลี่ยนครับจักสิอวยรถไปจังใดจักสิเดินไปจังใดสิบืนไปจังใด แทบไห้นะฮะ ตอนเป็นรถใหม่ๆนี่เพราะว่ายังบ่ทันได้เก่งงานเนี่ย แทบจะไห้เลยเพราะแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ บางเทื่อตักดินตักดินไปไปตันทางเจ้าของเสยไปบ่เป็นบาด นะครับ แต่ว่าซุมื้อนี่ก็ บ่ได้เก่งดอก หลายคนที่เก่งกว่าผมเยอะแยะขับรถแมคโครนี่ แต่ว่าเราก็ทำในแบบฉบับของเราเราก็ทำในส่วนที่ ความคิดของเราว่าทำยังไงงานจะออกทำยังไงงานจะเดินเนี่ยบ่ย่ำตอกอยู่กับหม่องอยู่กับที่ ตอนนี้ผมก็กำลังย้ายดินให้เพิ่นเพราะว่า อ่ามันต้องย้ายต้องทอยครับรถดำไปถิ่มไกลบ่ได้ก็ต้องทอยเข้าไป เพื่อให้มีพื้นที่ในการทำงานเอาพี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากไว้น้ำแน่กับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องนะครับช่อง YouTube ผมบ่ค่อยได้ลงจังใดก็ สิค่อยๆลงแล้วก็เอา ประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นี่แหละนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ได้ชมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับวันที่เจ็ดครับ วันที่เจ็ดก็เริ่มเดินสายคือเก่าแล้วล่ะ วันที่เจ็ดเล่นอยู่ที่อำเภอ น่าจะอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ หาเหตุงานก็เด้อพี่น้องเด้อนะครับรถดำก็มาถิ่มเรื่อยๆผมก็ถ้อยดินจากขี้เล่นเนี่ยโยนลงไปฝั่งซ้ายผมนี่แหละขอบคุณครับพี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ